ปรับสภาพพร้อมตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Isuzu D-Max 4 ประตูออโต้ 1.9 เป็นตัว X Series สีดำ 4 ประตูนะคะ เดิมโรงงานคุณพี่คันนี้นะคะ เลขไมล์แสนกับอีก 4,000 กิโล 729,000 นะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะรายละเอียดเหลี่ยมสันคมคันนี้นะ สามารถรับชมได้ในคลิปเต็มคลิปนี้ อย่าพลาดรายละเอียดตัวรถค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันพอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองเนี่ยสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับอันอันพอออโต้เช่นเคยเลยค่ะคุณพี่อยู่ที่บริษัทพอออโต้นะคะสำนักงานใหญ่มีนบุรีนะคะ วันนี้นำกระบะ D-Max มาให้ดู1คันสำหรับสาวก X Series คุณพี่คะวันนี้มีเข้ามาให้นะปรับสภาพพร้อมตั้งขายเรียบร้อยนะคะคันนี้นะจะได้เป็น Isuzu D-Max นะคะเครื่องยนต์ 1.9 นะคะเป็นตัว X Series นะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะเกียร์ออโต้นะคะรถมือเดียวนะ เลขไมล์100,000กับอีก 4,000 กิโลนะคะกับราคาเสนอขาย 729,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยคุณพี่คะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 13,000 เท่านั้นนะคะ ตัวรถนี่เดิมโรงงานสภาพตัวรถสวย ไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำตีลังกามาคุณพี่การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ได้เป็นปี 2022 ด้วยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเสร็จสรรพป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยรถใช้งานแค่มือเดียวนะคะ ชุดแต่งนะโครงสร้างเหลี่ยมคนตัวรถมาเดิมหมดนะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานโลโก้อีซูสีแดงนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยจะได้เส้นคาดที่เป็นสัญลักษณ์ X Series มาให้ด้วยนะคะเหลี่ยมบอดี้สันคมแก้มข้างแนบๆชิดๆแบบนี้เลย การันตีให้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของตัวแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะเป็นเดิมโรงงานสีเดียวเฉพาะรุ่นแบบนี้นะคะพร้อมกับสัญลักษณ์ตาอีซูนะคะที่เป็นสีแดงมาให้ยางเนี่ยรัดมาเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะปี 2023 ขอบแม็กขอบ 18 เดิมโรงงานนะคะดอกยางแน่นๆโช้คอัพซุ้มล้อ สภาพเดิมๆนะคะใครที่สนใจอยากมาดูรถตัวจริงอยากมาลองขับมาลอง test drive นะคะมาดูโครงสร้างเหลี่ยมลายตัวรถเนี่ย walk in เข้ามาหน้าบริษัทได้นะคะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะวันนี้นำมาให้ดูฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะผ่อนเดือนละ 13,000 บาทค่ะคุณพี่ได้รถปี 2022 4 ประตูออโต้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะกระจกเดิมโรงงานรอบคันภายในจะคุมโทนมาเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ สวยหลังคาสะอาดสะอ้านไฟเก๋งติดทุกดวงจอกลางทัชสกรีนแอร์ออโต้นะคะ พร้อมกับโลโก้นะคะที่เป็นสัญลักษณ์ตัว X เนี่ยเป็นชุดแต่งของเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะเส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้หัวน็อตนะคะมาเดิมไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลานะคะ แผงประตูจะได้เป็นแบบดำล้วนนะคะตัดเส้นเดินด้ายสีแดงมาให้นะคะ บอดี้นะคะไม่มีร่องรอยเลยนะ สวยนะคะ เดิมเบาะหนังนะ เดินด้ายมาสีแดงนะคะ และเป็นสัญลักษณ์ของชุดแต่ง X Series มาให้แล้วด้วยนะคะ เดิมนะหัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะ นี่ ทั้งบนทั้งล่างโครงสร้างเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถเดิมหมด การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ สปอตเม็ดอาร์โครงสร้างตัวรถนะ กระดูกงูนะคะ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ หาไว้ใช้งานนะคุณพี่คัดประวัติศูนย์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ13,000นะรถประวัติศูนย์แท้และที่สำคัญเลยมีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ เตรียมแค่เอกสารรอได้เลยนะ ใครหากระบะ4ประตูออโต้สวยๆแบบนี้มาจัดได้นะคะล็อกเด็กมีมาให้ทั้งด้านหลังนะ สวยนะคะ เบาะหนังนะ แน่นๆ ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ โครงสร้างบอดี้เหลี่ยมลายตัวรถเดิมหมด ช่องปรับอากาศลมแอร์จุดชาร์จ USB มีมาให้นะคะ ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นให้เตรียมเอกสารอย่างเดียว เส้นสายเหลี่ยมลายนะคะ ด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มเลย คันนี้สวย ขอรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีไม่ติดบอร์ดแบ็คลิสบูโรนะคะ มาจัดได้คนเดียวไม่ต้องใช้ค้ำไม่ต้องใช้กู้ร่วม ไฟท้ายเดิมนะคะเป็น LED แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบพร้อมกับนะคะโลโก้ X Series นะ และที่สำคัญเลยกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยกับระยะถอยจอดให้ด้วย มือเปิดเส้นสายชุดแต่งเดิมหมดนะคะ ให้ดูในส่วนของกระบะ liner ด้านในนี่ของเดิมและไม่มีร่องรอยกินเนื้อนะคะคุณพี่ แต่ก่อนคันนี้เคยติดตั้งแครี่บอยมานะคะ แต่ว่าเอาออกแล้วนะ เดี๋ยวเอาออกแล้วเราจดให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ในส่วนของบอดี้หัวน็อตนะคะ เดิมหมดสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างสวยๆ ไฟท้ายไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคะ สภาพเดิมทุกมุมนี่ให้ดูเลยนะคะ สวยจริงนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ด้วยกระจกเดิมรอบคัน สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้แล้วเรียบร้อยเป็น LED นะคะ มองมุมไหนก็สวยคุณพี่ได้รถคันใหญ่ใช้งานง่ายนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ โครงสร้างตัวรถนี่ต้องบอกเลยว่าเดิมทั้งหมดนะคะ เดิมทุกฝั่งนะคะ สวยทุกมุมนะ 729,000 ปี 2022 ค่ะ หายไปมากกว่า 300,000 แน่นอนสำหรับราคาตัวรถนะคะ ใครสนใจให้ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นี่ในส่วนของหัวน็อตนะคะ กิบกิบเดิมๆแบบนี้นะคะโครงสร้างตัวรถบอดี้เดิมทั้งหมดเลยนะคะ มือเปิดจะเป็น Entry นะคะ เป็น Smart Entry Keyless หรือว่าเป็น Central Lock นะคะ กระจกออโต้1บานนะคะ แล้วก็manual 3บาน Central Lock ตัวกระจกปรับในส่วนของกระจกไฟฟ้ามองข้าง ก็จะมีในส่วนของ traction control นะคะ ไฟหน้านะ ปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะมี cruise control มาให้เป็นหนังเดิมโรงงานเดินด้ายมาสีแดงนะพร้อมกับโลโก้อีซูสีแดงนะ รับโทรสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดนะคะเส้นสายเหลี่ยมลาย body หัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นมอกเดิมโรงงานตัวเบาะสภาพตึงๆไม่มีร่องรอยแตกขาดนะคันนี้นะคะรถใช้งานมือเดียวสภาพใหม่ๆสวยๆกิ๊บๆเลยนะคะใครหาไว้ใช้งานมือสองออกง่ายไม่ต้องใช้เงินออกรถและที่สำคัญจัดแบบฟรีดาวน์ได้เลยรุ่นนี้โฉมนี้นะคะ การันตีให้เลยว่าโครงสร้างเดิม body เดิมนะตัวรถจะได้มาเป็นในส่วนของ push start นะคะ นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะไม่ต้องรอเลยกดครั้งเดียวสตาร์ทติดเลยกุญแจจะเป็นกุญแจ Smart Entry Keyless แบบนี้นะคะห่อไว้อย่างดีนะ นี่นะคะเลขไมล์ 104,218 กิโลเมตรนะคะรถมือเดียวนะคะสภาพสวย พวงมาลัย multifunction เนาะดูแลใช้งานง่ายนะคะพวงมาลัยนี่นะหนังเดิมไม่มีร่องรอยลอกล่อน ตัวจอกลางนะคะตัวนี้จะได้เป็นจอ touch screen มานะคะ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay ให้ Bluetooth USB แบบไร้สายได้นะคะเชื่อมต่อแบบไร้สายว่าจะเป็นในส่วนของ USB AUX ได้นะคะมีปุ่มให้เชื่อมต่อตรงนี้นะคะ นี่ Air Auto นะคะตัวนี้ก็จะปรับสูงต่ำได้นะคะปรับลมเย็นลมร้อนนะคะปรับตัวอุณหภูมิแอร์ได้นะคะมี wireless charge มี power outlet มาให้เนาะตัวรถเคยติดตั้งหน้าจอหรือว่าเป็นกล้อง บันทึกหน้าจอมาให้เนาะตัวรถนะคะแต่ว่าตอนนี้เอาออกนะแต่ถ้าคุณพี่อยากได้เป็นของแถมเพิ่มเติมนะคะไม่เป็นไรหนูแถมให้ได้เนาะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะตรงนี้ หรือว่าจะกดในส่วนของตรงนี้ได้ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะพร้อมกับระยะถอยจอดแบบนี้ให้นะคะ สวยน่าใช้งานนะคะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละ 13,000 คุณพี่ นี่นะคะเกียร์ออโต้นะคะช่องแก้วน้ำ ตำแหน่งเบรกมือที่พักแขนกั้นกลางมีมาให้ช่องเก็บสัมภาระ กระจกตัดแสงนี่ยังเป็น manual อยู่นะคะสำหรับคันนี้ ที่เก็บแว่นตา ไฟเก๋งนะคะ แล้วก็ ที่บังแดดมีกระจกมีไฟสองหน้าให้นะ ราคานี้นะคะพร้อมกับฟรีดาวน์ได้เลยคุณพี่นะคะสวยน่าใช้งานนะตัวรถเนี่ยเป็นรถ4ประตูเหมาะสำหรับจะเป็นรถครอบครัวได้ด้วยนะคะฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะใครสนใจให้รีบติดต่อเข้ามาเลยช่องทางด้านล่างน้องอันอันขึ้นให้แล้วนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ Walk in หน้าบริษัทมาทดลองขับได้นะคะหรือว่าพี่ๆที่อยู่ไกลนะคะต่างจังหวัดนะเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะถึงหน้าบ้านเลยนะและมีบริการส่งรถให้ด้วยนะคะถ้าไม่สะดวกมารับรถเองนะหารถสวยๆไว้ใช้งานนะคะตรวจสอบสภาพได้รับประกันเครื่องเกียร์นะคะรับประกันโครงสร้างตัวรถให้1ปีนะต้องที่ทออโต้เลยนะคะไม่ควรพลาดนะคะใครสนใจติดต่อเข้ามาก่อนได้นะคะช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วมาคุยรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดได้นะคะซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนนะคะคุณพี่เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องยนต์ต่อค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่อง DDI Blue Power นะคะคุณพี่ เครื่องบล็อกเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยแรงสิ้นนะไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะ ฝาครอบเครื่องสภาพเดิมเลยไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคะสำหรับแบตเตอรี่ของเหลวนะคะทุกอย่างกรองอากาศหม้อน้ำ coolant เราตรวจสอบให้หมดนะคะฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบเลยตัวหัวน็อตไฟด้านหน้าไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไฟหน้าเดิมโรงงานแผ่นเพจนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะและคันนี้ก็บอกเลยว่าได้เป็นสภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานนะหัวน็อตกริบๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีร่องรอยเลยสักจุดจริงๆนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้พี่ๆมาดูรถก่อนได้นะคะสำหรับของเหลวแบตเตอรี่นะคะระบบทุกอย่างเราเช็คให้ไม่ต้องห่วงนะมีการตรวจสอบสภาพรถให้นะคะ270 กว่าจุดแน่นอนก่อนจัดไฟแนนซ์นะคะ ปั๊ม ABS ทุกอย่างนะคะกรองอากาศอยู่เดิมนะคะเราเช็คให้หมดนะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้อยากมาดูรถตัวจริงมาก่อนได้หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยสปอตเม็ดอาร์คสวยๆนะคะไม่มีผิดรูปเลยนะคะฉนวนกับความร้อนอยู่ในสภาพเดิมแบบ 100% นะคะ คันนี้สวยจริงนะเส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถเม็ดอาร์ครูกลมสวยเดิมนะคะฟรีดาวน์ได้คุณพี่ผ่อนเดือนละ 13,000 นะคะได้เป็น D-Max นะคะ4ประตูออโต้ปี 2022 นะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะทั้งหมดนะมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีนะคะและส่งรถได้และวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านเลยพี่ใดสนใจนะคะหนูฝากไว้ด้วยกับ D-Max X Series คันนี้นะคะปี 22 ไมล์ 104,000 โล 729,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 13,000 ขอรายได้ตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะจัดได้เลยคุณพี่ขาสำหรับวันนี้นะคะน้องอันอันฝากไว้ด้วยกับ D-Max X Series คันนี้นะคะมีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะใครสนใจทักเข้ามาสอบถามมาคุยรายละเอียดตัวรถได้นะสำหรับวันนี้นะคะเราขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ